สวัสดีค่ะทุกท่าน ปอแดงจะ พาทุกท่านเดิน เดินไปนะคะ เดินไปปอแดงจะไป ซื้อกับข้าวค่ะทุกท่าน ไปซื้อข้าวมากินตอนเที่ยงนะคะ เดินไปกับปอแดงนะคะ เดินไปซื้อ จะไปซื้อส้มตำค่ะ ในระหว่างทางนะคะทุกท่าน ก็ห่างจากบ้านของปอแดงก็ประมาณ สองร้อยเมตรล่ะค่ะทุกท่าน สองร้อยเมตร เดินไปค่ะ เป็นการออกกำลังกายไปด้วย สองข้างทางนะคะก็จะ จะมีบ้านของ เพื่อนบ้านนะคะ แดงเดินเดี๋ยวหลบหลบร่มเข้าร่มสักหน่อย แดดกล้าเลยค่ะทุกท่าน แดดกล้ากล้าเลย แดดจ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศค่ะ ก็จะเป็นป่า ตอนนี้เปรมกพากำลังพาเดินนะคะ เดินไปตรงปากซอยโน้นนะคะ จะไปซื้อส้มตำมาทานค่ะทุกท่าน ก็ภาพจะไหวหน่อยนะคะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะทุกท่าน ใกล้จะถึงแล้ว แดดก็จ้านะคะ แดดจ้า ดูบนดูดูบนท้องฟ้าค่ะ แดดจ้ามากเลย ว่าจะเอารถเครื่องนะคะรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกมาก็ พ่อบ้านไม่ให้ขี่พ่อประแดงเคยทำเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ ล้มบาดเจ็บ ไม่ให้จับแต่ประแดงก็แอบจับอยู่นะคะแอบจับอยู่ แต่ก็ไปไม่ได้ไกล ก็มีความกลัวๆอยู่นะคะเพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่กล้าขับขี่เท่าไหร่ค่ะ ใกล้จะถึงร้านเขาแล้วนะคะใกล้แล้วใกล้จะถึงร้านแล้ว ประเด็นก็มาไกลอยู่นะคะนู่น นะคะ ดูย้อนหลังค่ะ ย้อนหลังกลับคืนไปบ้านปอแดงนะคะ ย้อนหลัง ใกล้แล้วค่ะใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะร้านร้านร้านค้าขายส้มตำอยู่ด้านหน้านี่เองนะคะทุกท่านใกล้จะถึงร้านแล้ว นี่มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้วถึงร้านส้มตำแล้ว ประเด็นมาถึงร้านส้มตำแล้วนะคะ ถึงร้านส้มตำแล้วเดี๋ยวจะสั่งส้มตำไปทานนะคะแดดก็ร้อนเดินมาตั้งไกลนะคะทุกท่านเดี๋ยวประเด็นจะสั่งส้มตำไปทานค่ะ